ปูนาดองปูนาดอง
เอาเป็นน็อกน้ำแข็ง
อันนี้นึ่งเองใช่ไหมพี่ก้อง
อ่านางรำยังไงนึ่งเองไหม
น่าจะนึ่งเองเนี่ยเพราะว่าสียังอันนี้อยู่
อันนี้ อันนี้ดองเองไหม
ดองเองอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่โอเคแต่ปูนานึ่งนึ่งเองไหม
นึ่งเอง
เออวสันพูดจาเพราะๆ
ค่ะสิ
เป็นแม่ค้านั่นเห็นไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
นึ่ง
จ้า
นึ่งเองค่ะเนี่ยพูดหวานๆไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
จ้า นี่ <laughs> แม่เป็นผู้ชายแม่เป็นทอม
ผู้ชายเป็นทอมเป็นทอม
<laughs> แม่เป็นทอม
เป็นแม่ค้าต้องพูดจาหวานๆอ่า ถึงจะสูงก็ตามแต่ หวานๆนะคะนางรำนะ
มีปูนานึ่งแล้วก็ปูนาดองแล้วก็ปูเค็ม
ใช่ปูเค็มปูนาดองนะ
แล้วก็ปูม้าสด
ยังไม่เคยใส่เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ยังไม่เคยใส่เลย
ดีนะอุ้ยน่ากินนะแบบนั้นอ่ะ ปูนาดองอ่ะอร่อย
ปูนาดองอร่อย
วันนี้มาในรูปแบบ
ปึ๊บปูนาดอง พื้นมันคือมือพิเศษฐานังน้ำมันเหมือนแบบมีน้ำมันไหม มือน้ำมันเนาะ น้ำมันน้ำมันเอา กระดาษซับมันลงพื้นหน่อย ระวังลื่นนะ
ไอ้นี่นะเวลาเอาลังลังโฟมลังอะไรนะเขาเรียกอะ
ลังโฟม
ไม่ใช่ลังไอ้
กระลังบ่
เออกระลังนะยืนสบายเลยจริง
อ๋อ
ไม่มีลื่น
มัน พ่อค้านี่จะสะดุดลม
ใช่มันสูงเกินนะแค่นี้มัน
มันหลายๆอย่างเนาะตรงเนี้ยมันพื้นหลายๆอย่าง ถ้าถ้าสมมุติว่าทำ
ถ้าอยากให้ดีนะรู้ไหมเอาแหละไอ้ไม้อะไม้อะ
ได้ไหม ไม้เป็นคาเลตมั้ง
ตั้ง อ่าเป็นยาวๆอ่ะทำยาวๆ
เดี๋ยวก็สะดุดอีก
แต่มันก็ต้องแบบไม่ขลุกขลักนะ
แต่ไม่ต้องสูง
พ่อค้า
เป็นเรียบ
มากไง
พ่อค้ายืนนิ่งเหมือนแม่ก็เพราะว่าไหน
อ่า
ๆพวนน่ะ
เพื่อนล่ะ
ยืนยืนสีเนาะ
นี่เขาอยากล่ำด้วยนะนะ
เอาคอยนั่นเลยพวนหน้าโอ้ จ้ะ คนอยากให้
ลำอยากลำ
เอฟซีด่าข่อยได้นี่
<laughs> เออ
เขาเขามีคอมเมนต์หนึ่ง
อ่า
นี่แหละส้มตำที่จริงใจส้มตำที่จริงๆว่างั้น
เนี่ย
ตำเหมือนคุณแม่นี่แหละเป๊ะๆว่างั้นไม่ต้องงึกงึกงักๆเหมือนลูกอ่าลูกชายว่าสั่น
เออ
เอาคนละสไตล์เนาะ
วันน่ะ
คนละสไตล์
สไตล์กล้องสลันต้องยิ้ม
อ่ามันคนละสไตล์จริงๆ
แอน
แม่ก็อีกสไตล์หนึ่ง
เหมือนเทสอ้ายบอดีอย่างนี้บอก
ของเราส้มตำสายฮาสายบันเทิง
ใส่เสือแถมปุ๋ยยังสินะ
สไตล์เขาเป็นแบบนี้
ส้มตำสายบันเทิงของของก้องศรัณย์
เซสูงยิงขัดเข้านะบ่สไตล์ผู้บ่าวไทยบ้านนะบ่ผู้สาวไทยบ้านผู้สาวใส่เสื้อแถมปุ๋ยอย่างบ่นั่งนั่ง คุณครูร้องเพลงได้ไหมคะได้ค่
ได
ได้ค
้
ะ
รับ
สอนเด็กไงนะครับในภาควิชาศิลปะนะนะครับการแสดงนะครับ
เวลาเข้าค่ายเขาก็ร้อง
คุณครูก็สอนร้องเพลงได้นะร้องเพลงได้ ทำนองสนอไป ถึงชายคนหนึ่ง
อย่างอีก
เห็นไหมล่ะ
ลิเก
แตงแตงพ่อค้าเป็นลิเกมาด้วยนะ
เป็นลิเกอีกแล้ว
หนูรัตธิดาพรชาวคูเวียงรู้จักไหม
อ่า
อันลบวยุรานะ ก็เล่นด้วยกันขอบคุณค่ะคุณสแตมนะขอบคุณค่ะ นะครับ เสียงได้ประมาณนี้ พูดพูดพูดเพราะๆวันนี้สำรวมมากคุณรินดิดาโอเคเดี๋ยวพ่อค้าบอกเนี่ย ตำกระท้อนปูนานึ่งเนาะนะครับ อยู่จังหวัดไหนอ่าคุณชมพู่ อยู่อุดรนี่ว่าโอ้นะครับอยู่อุดร ไม่ยังตลาดรถไฟดูบ่ รถดูดีเนาะ เคยมากินตำบักหุ่งของพ่อค้าจะเทื่อบ่
เทื่อแรกจ้ะ
ก็เทื่อแรกบ่โอเค อ่านะครับลองเบิ่งเรื่องปลาร้านัวบ่นะครับ นะครับ ตำกระท้อนปูนานึ่งเนาะเอากลับบ้าน ปลาร้า ตอนนี้เสื้อกำลังเปียกเดี๋ยวสักครู่ก็หาถอดนะคะ
ได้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 
ก็หาถอดเสื้อแล้วไม่ไหว ตัวเล็กด้วยนะนี่นะครับ เสื้อตัวเล็กมาก สี่สามปีสี่ปีไม่อยากเอาไว้ในตู้ไง พอช่วงหนึ่งผอมก็เลยเอามาใส่
ช่วงนี้ผอมใช่ไหม
ช่วงนี้ผอมน้ำหนักลดเจ็ดกิโลแปดกิโล
โอ้โห
เดี๋ยวเริ่มทยอยไปนะเพราะว่ายิมมันปิดไง ช่วงปิดปรับปรุงสามเดือนนะครับอย่างที่บอกนะฝากยูฟิตเนสตลาดปีชาด้วยนะคะ
ยูฟิตเนส
ใช่ใช่พ่อค้าเป็น ambassador เนาะนะครับคล้ายๆกับรีวิวให้เขาด้วยนะครับ
ครับ
พ่อค้าได้ราคาพิเศษเนาะนะครับตอนนี้เจ็ดเก้าเก้าเนาะ รายเดือนนะครับฝากไว้ด้วยเนาะนะครับมาชาคลินิกด้วยนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเนาะก็สาขาครอบคลุมทั่วประเทศแล้วกันนะ พ่อค้าทำงานหลายอย่างแล้วนี่นะครับความสวยความงามนะครับด้วยนะครับ รูปร่างหน้าตานะนะครับวันนี้ทักทายค่ะ บ่อยากตำมันนี่มันมันอันนั้นไหมนะครับ น้ำลายแตก
อืม
กระท้อนเป็นยังไงบ้างวันนั้นตำให้
ครับอ๋ออร่อยมากพี่
เนี่ยหลายคนถือก็ไม่ต้องไม่ต้องว่านะเพราะว่าบางทีเราต้องต้อง test นะครับการทำกับข้าวนี่การเป็นเชฟที่ดีต้อง test ก่อนที่จะตกลงท้องลูกค้านี่ไม่เน่านะไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย บางทีเราต้องชิมต้อง test นะนะครับ หลายคนถือก็บอกนะจะไม่ดม <laughs> จะได้กินแบบลูกเน่าๆไปเลยอย่างนี้ <laughs> ต้อง test นะขอโทษด้วยนะครับพี่ อ่า นะครับเดี๋ยวตักใส่ถุงเลย คุณลินลดาเดี๋ยวพ่อค้าบอกนะนะครับ เป็นแต่แสบเนาะ โคกใบนี้ก็บลูเบอรี่กันนะครับดราม่ากันอยู่นะครับนี่ แซ่สากว่าขากับเปียนน้ำเด้อนะครับนี่ เป็นจะแสบเนาะแซ่ถุงก็เป็นจะแสบ กลับ